นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมพระธรรม คำสั่งสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ขอโอกาสพระเถระคณะสงฆ์ ขอตลอดถึงเพื่อนสหธรรมิกเจริญพรไปทางญาติโยม ก็ฟังธรรมตามสบายนะญาติโยมนะ วันนี้ก็มีโอกาสอีกวันหนึ่ง เป็นตัวแทนมาให้ธรรมะญาติโยม เราจะได้กล่าวสัมโมทนียกถาเล็กๆน้อยๆเนาะ ก่อนญาติโยมจะไปกินข้าวสักครึ่งชั่วโมง <laughs> ดีกว่าไม่มีใครเทศน์เนาะโยมเนาะ <laughs> ไปฟังธรรมะนิดๆน้อยๆอาจจะเคยฟังมาแล้วเนาะ สิ่งใดที่เรา เคยฟังมาแล้วก็จะได้ สิ่งที่ยังไม่เคยฟังก็จะได้ฟังเนาะสิ่งที่ได้ฟังแล้วก็จะเข้าใจชัดเจนมากขึ้น แล้วก็สิ่งใดที่เราสงสัยอยู่ ก็จะได้หายความสงสัย แล้วก็จะได้เข้าใจมากขึ้นใช่ไหม แล้วก็ทำความเห็นของเราให้ถูกด้วยแล้วก็มีจิตใจเบิกบานนะเป็นกุศลด้วยใช่ไหมญาติโยม ธรรมสวนะฟังธรรมเนี่ยก็เป็นกุศลอีกอย่างหนึ่ง วันนี้ก็จะยก พระสูตรพระสูตรหนึ่ง มากล่าวให้ญาติโยมได้ฟัง เกี่ยวกับการสำรวมอินทรีย์นะ ระวังหูและรักษาใจ เมื่อตื่นจากหลับไหลการ กลไกของอวัยวะร่างกายก็เริ่มทำงานใช่ไหมญาติโยมตื่นมาปุ๊บก็ นึกคิดเลยใช่ไหม เริ่มทำงานแล้วใช่ไหม ตอนหลับอยู่ก็ลงภวังค์เนาะ <laughs> พอตื่นขึ้นมาจิตก็รับรู้ทาง ปัญจทวารแล้วก็มโนทวารก็จะทำงาน พร้อมขยับ ชีวิตลำนี้ให้แล่นไป ชีวิตของเราให้ดำเนินไปเหมือนรถติดเครื่องแล้วก็ พร้อมจะพุ่งทะยานแต่ทางที่มันแล่นไปช่างวกวน หลงแล่นอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ซึ่งคอยดึงดูดเพียงแต่อย่างใดจะดึงไปก่อน รูปมีพลัง รูปก็ดึงมันไป รูปก็ดึงมันไปเสียงมีพลังเสียงก็ดึงไปรสมีพลัง รสก็ดึงไป แต่ละวันแต่ละคนก็สารวนวุ่นวายอยู่กับเรื่องเหล่านี้จะพูดอะไรจะฟังอะไรจะกินอะไร เรามองเป็นเรื่องธรรมดาไปหมด ใช่ไหมญาติโยม เพราะว่าเราไป เพลิดเพลินอยู่ในอารมณ์ถ้า สิ่งที่เราได้เห็นหรือว่า หูที่เราได้ยิน พอเรา พอเราได้เห็นได้ยินแล้วเกิดอภิชฌาความยินดีเราก็เพลิดเพลินไปกับมันพอใจไปกับมัน ใช่ไหม หากตาที่เราเห็นเกิดความไม่พอใจใช่ไหมหูที่เราได้ยินเกิดความไม่พอใจใช่ไหมได้ยินเสียงคนด่าคนว่าให้อย่างนี้ ก็เกิด โทมนัสขึ้นมาใช่ไหมเกิดความไม่พอใจมันเป็นอย่างนี้แหละโยมเป็นธรรมดาของกิเลส เป็นทุกคน นอกจากจะเอาธรรมะของเรา เข้าไปสู่จิตสู่ใจน้อมเข้าไปในจิตในใจของเรา ให้เรามีสติสัมปชัญญะ ขั้นศีล เพื่อจะ รู้เท่าทันกิเลสที่เกิดขึ้น ไม่ให้อกุศลที่เกิดขึ้น หรือว่ามีสติก็ได้กิเลสที่เกิดขึ้นก็มีสติรู้เท่าทัน กิเลสที่เกิดขึ้น พอเรารู้เท่าทันแล้วก็กลับมาอยู่ที่ความรู้สึกของเราครับเจริญ พยายามรักษากุศลที่ เกิดขึ้นที่ความรู้สึกไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่หลงไปกับ กิเลส ถ้าว่าผู้ทรงธรรมบอกว่ามันอันตรายให้ระวังสังวรมิฉะนั้นจะถูกมันดึงผูกไว้ในสังสารวัฏ ยิ่งถูกมันครอบงำก็ยิ่งลุ่มหลงขึ้นขึ้นลงลง ยินดียินร้าย ครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย บุรุษมีร่างกายเต็มไปด้วยแผลผุพอง เข้าไปป่าหญ้าคา หน่อหญ้าคาตำเท้าของเธอ หรือใบหญ้าคาบาดร่างกายที่มีแผลผุพอง บุรุษนั้นพึงได้รับทุกโทมนัสอย่างแสนสาหัสฉันใด ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน จะไปบ้านหรือป่าก็ตาม มีผู้ทักท้วงว่า ท่านรูปนี้ทำอย่างนี้มีความประพฤติอย่างนี้ ไม่สะอาดเป็นดุจหนามคอยทิ่มแทงชาวบ้าน เธอทั้งหลายรู้ว่าภิกษุนั้นเป็นดุจหนาม พึงทราบความไม่สำรวมดังนี้ ความไม่สำรวมเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้เห็นรูป ทางตาแล้วก็ยินดีรูปที่น่ารักยินร้ายรูปที่ไม่น่ารักไม่ตั้งมั่นกายาคตาสติ และไม่รู้จักเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติตามความเป็นจริง เนี่ย พอไปเห็นรูปสวยๆก็ยินดีนะญาติโยมใช่ไหม พอเห็นรูปที่ไม่สวยก็เกิดโทมนัสขึ้นมา ก็ปรุงแต่งไปกับกิเลสเพลิดเพลินไปกับกิเลส เพราะว่าเราไม่สำรวมหากเราสำรวม ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายของเรา กิเลสที่เกิดขึ้น เราก็จะรู้เท่าทันได้ เราก็จะน้อมกลับเข้ามาที่กรรมฐานของเรา รักษาจิตใจตนเอง ภาวนา พุทโธก็ได้ดูลมเข้าดูลมออกอานาปานสติให้จิตอยู่กับกรรมฐาน ไม่ให้เพลิดเพลินไปกับกิเลส เราก็จะไม่ เป็นการ สร้าง บุญสร้างบาป ใช่ไหมญาติโยม หากปรุงไปเนี่ยเกิดโทมนัสก็เป็นการสร้างภพไว้แล้วนะ สร้างภพไว้ที่กรรมภพแล้ว ก็จะสามารถนำเกิดแล้ว ฟังเสียงทางหูดมกลิ่นทางจมูกลิ้มรสทางลิ้นถูกต้องโผฏฐัพพะทางกาย รู้แจ้งธรรมารมณ์ก็ยินดีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่น่าชอบใจ ยินร้ายเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจ ไม่ตั้งมั่นกายคตาสติและไม่รู้จักเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติตามความเป็นจริงภิกษุทั้งหลายบุรุษจับสัตว์หกชนิด ซึ่งอยู่หากินในที่ต่างกันผูกด้วยเชือกเหนียวคือ จับงูผูกด้วยเชือกเหนียว จับจระเข้ผูกด้วยเชือกเหนียวจับนกยูง ผูกด้วยเชือกเหนียวจับสุนัขผูกด้วยเชือกเหนียว จับสุนัขจิ้งจอกผูกด้วยเชือกเหนียวจับลิงผูกด้วยเชือกเหนียวเสร็จแล้ว ก็ขมวดมัดเป็นปมไว้ตรงกลางปล่อยทิ้งไป ทีนี้แหละสัตว์ทั้งหกชนิดนั้นก็จะดึงไปสู่ที่อยู่และที่หากินของมันคือ งู ดึงไปด้วยต้องการจะเข้าสู่จอมปลวก จระเข้ดึงไปด้วยต้องการจะ ลงน้ำนกดึงไปด้วยต้องการจะบินขึ้นสู่อากาศ สุนัขดึงไปด้วยต้องการจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกดึงไปด้วยต้องการจะเข้าป่า ลิง ดึงไปด้วยต้องการจะเข้าป่า เนี่ยเห็นไหม ก็เหมือนกับตาหูจมูกลิ้นกายใจเรา งูเขาก็จะครอบเข้าจอมปลวกใช่ไหมญาติโยมจระเข้ ก็จะดำลงน้ำใช่ไหม สัตว์ทั้งหกชนิดนั้นต่างก็จะไปตามใจของมัน เลยลำบากสัตว์เหล่านั้นต้องตกอยู่ในอำนาจสัตว์ที่มีกำลัง กว่าแน่นอนฉันใดข้อนี้ก็ฉันนั้น กายาคตาสติที่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่เจริญกระทำให้มาก ตาก็จะฉุดภิกษุรูปนั้นไปในรูปที่น่าชอบใจและไม่น่าชอบใจ หู ก็จะฉุดภิกษุรูปนั้นไปในเสียงที่น่าชอบใจและไม่น่าชอบใจ จมูกก็จะฉุดภิกษุรูปนั้นไปในกลิ่นที่น่าชอบใจและไม่น่าชอบชอบใจ ลิ้น ก็จะฉุดภิกษุนั้นไปในรสที่น่าชอบใจและไม่น่าชอบใจ กายก็จะฉุดภิกษุรูปนั้นไปในโผฏฐัพพะที่น่าชอบใจและไม่น่าชอบใจ ใจ ก็จะฉุดภิกษุนั้นไปในธรรมารมณ์ที่น่าชอบใจและไม่น่าชอบใจ เป็นธรรมชาตินะญาติโยม พอตาไปเห็น ใช่ไหม ตาไปเห็นรูปหูไปได้ยินเสียง ลิ้นไปลิ้มรสจมูกไปดมกลิ่นกายไปสัมผัส มันก็จะเกิด อภิชฌาและโทมนัสความชอบใจและไม่ชอบใจเกิดขึ้นที่ใจของเรา ถ้าหากเรา มีสติ ระลึกรู้ พอมันเกิดอภิชฌาและโทมนัสใช่ไหมเกิดขึ้นทางตาทางจักขุประสาท ไป เห็นสี ใช่ไหมเกิด จักขุวิญญาณเกิดขึ้นสามอย่างรวมกันเขาเรียกว่าผัสสะ พอเกิดขึ้นแล้วผัสสะเกิดขึ้นก็เกิดการ ยินดียินร้ายเกิดอภิชฌาและโทมนัสเกิดขึ้นปรุงแต่งลงที่จิต ทีนี้เราก็เพลิดเพลินหากเราไม่มีกรรมฐานก็จะเพลิดเพลินไปกับ กิเลส ถ้าหากเราน้อมไปในเรื่อง กรรมและผลของกรรมตั้งแต่ศรัทธา กรรมศรัทธาวิปากศรัทธากรรมสกตาศรัทธาจนถึงกรรมสกตาปัญญา น้อมไปจนกุศล ยอมยอมเราจะยอมรับว่า สิ่งที่เราทำมานี่เราได้รับแล้วในปัจจุบันนี้ทางกายเป็นวิบากใช่ไหมญาติโยม ที่เกิดขึ้นใช่ไหม เราก็ยอมรับว่ามัน สิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เราทำมาเองเราก็น้อมไปจนมันเกิดเป็นกรรมสกตาปัญญาจนมันเป็นกุศลที่เกิดขึ้น พอกุศลที่เกิดขึ้นเราก็รักษากุศลนั่นแหละ ให้สืบทอดไปเรื่อยๆกุศลที่ต่อเนื่องต่อเนื่องไปเป็นระยะยาวๆระยะนานๆมันจะเกิดสติปัฏฐานเกิดขึ้น พอสติปัฏฐานเกิดขึ้นมันจะมี พอสติปัฏฐานเกิดใช่ไหม เราก็จะน้อมดูลึกระลึกถึงความรู้สึกเราได้ว่ากายเราเบาเวทนาเป็นสุขจิตสงบ ธรรมคือความไม่เผลอมีสติติดตัว เราก็จะเห็นสภาวะของสติปัฏฐานเกิดขึ้น พอเราก็พิจารณา พอถึงสติปัฏฐาน แรกๆก็จะเป็น ขั้นของ สติปัฏฐานวิริยะที่ เป็นประธานอยู่นะยังไม่ใช่ สติปัฏฐานขั้นกลางและขั้นปลาย หากเราน้อมไปแล้วเรา อยู่ ระลึกไปถึงสติปัฏฐาน นานๆเราก็จะถอยออกมาที่ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ออกมาที่ความรู้สึก แต่ไม่ได้ ออกมาทาง ทางทางตานะโยมนะแต่ว่าออกมาทางตาอยู่แต่จะเป็นทางความรู้สึกให้เราต้องพิจารณา ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางที่ความรู้สึก เราก็จะสลับไปเรื่อยๆจนกุศล จนสตินั้นเป็น สติปัฏฐานที่มีกำลัง เป็นพละ เราก็จะน้อมไปพิจารณากายเวทนาจิต ธรรม พิจารณาไปเรื่อยๆนั่นแหละ เราไม่ต้องไปภาวนาถึงขนาดนั้นก็ได้ญาติโยม เอาแค่ พยายามรักษากุศลที่เกิดขึ้นน้อมไปให้ไม่ให้กิเลสมันเกิดขึ้นใช่ไหม พอกิเลสอภิชฌาและโทมนัสเกิดขึ้นเราก็น้อมไปพิจารณาสภาวธรรมเรื่องกรรมและผลของกรรมหรือว่ามีสติถ้าหากใครมีอินทรีย์ดี ก็มีสติรู้เท่าทันเลยว่ากิเลสเกิดขึ้นแล้วอภิชฌาเกิดขึ้นแล้วโทมนัสเกิดขึ้นแล้วกำหนดรู้ พอกำหนดรู้อภิชฌาและโทมนัสดับแล้วก็กลับเข้ามาที่ความรู้สึก ความรู้สึกที่เป็นกุศลเนี่ยเราก็พยายามรักษาให้มันต่อเนื่อง พยายามเจริญให้มันไพบูลย์ยิ่งขึ้นไป มันจะไปของเขาเองแล้วไปถึงสติปัฏฐานเองของเขานั่นแหละ เอาแค่นี้ก็พอแล้วถ้ามันไม่ถึงเราก็เจริญอยู่นั่นแหละรักษากุศลที่เกิดขึ้นอภิชฌาที่เกิดขึ้นโทมนัสที่เกิดขึ้น เราก็พยายามอย่าให้มันเกิด หรือว่าถ้ามันเกิด เราก็พยายามไปหาสิ่งที่เป็นกุศลก็ได้ไปทำสิ่งที่เป็นกุศล ในการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบูชาพระเจดีย์บูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์ บูชาบิดามารดาครูบาอุปัชฌาย์อาจารย์ หรือว่าทำอยู่ในบุญกุศลกิริยาสิบวัตถุประการสิบ ในการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ขวนขวายในกิจที่ชอบอุปถาก พระภิกษุสงฆ์กวาดวิหารลานเจดีย์จัดอาหารหรือว่างานบ้านงานเรียนที่เป็นกุศล เราก็ไปทำแล้วก็เคารพบุคคลที่ควรเคารพมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ก็เป็นกุศล หากเราเห็นคนอื่นทำความดีแล้วเราก็อนุโมทนาก็เป็นกุศลหรือว่าแผ่บุญให้คนอื่น หรือว่าฟังธรรมเนี่ยก็เป็นกุศลเหมือนกัน แล้วก็แสดงธรรมะมีความเห็นให้ถูกต้อง แล้วก็ถ้าหากเรา ไม่อาศัยกุศล จิตใจเราก็ไหลสู่ไปสู่ที่ต่ำนะส่วนมากจิตใจบุคคลนะจะไหลลงสู่ที่ต่ำจะเนื้อคิดไป ในอกุศล เพราะว่ามันมีห้องมีรองของมันอยู่ที่เราเคยสั่งสมมา มันจะเกิดได้ง่ายอกุศลจิต ทุจริต บาปเก่าอกุศลกรรมเก่าทุจริตเก่ามันจะจะได้ช่องให้เรามันจะเกิดขึ้นได้ง่าย ถ้าเราไม่มี กลอุบาย หรือว่ามีกรรมฐาน เราจะอยู่ในบุญ กิริยาวัตถุสิบประการก็ได้ทั้งวันน้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยก็ได้หรือว่า หลักภาวนาของเราอานาปานสติหรือกายาคตาสติ หรืออิริยาบถวัพพะ ก็น้อมไป เราจะทำอะไรอยู่ยืน เดินนั่งนอน ยืนอยู่ก็รู้ชัดว่าเรายืนอยู่ ไม่ใช่ว่าไปกำหนดเฉพาะ ส่วนใดส่วนหนึ่งนะรู้ทั้งตัวนะ เวลาเรายืนเราก็รู้ทั้งตัวความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น เวลาเดิน เราก็รู้ว่าเราเดิน ให้รู้ทั้งตัวรู้ความรู้สึกรู้ชัดทั้งตัวไม่ใช่ว่าไปกำหนดที่ใดที่หนึ่งที่เท้าที่ใดที่หนึ่ง หรือว่านั่งอยู่นอนอยู่แล้วก็รู้ชัดรู้ความรู้สึกว่าเออกำลังนอนอยู่ ให้มันรู้ความรู้สึกทั่วตัว มันก็เป็นกุศลเหมือนกัน เป็นการภาวนา ไม่ให้อกุศลที่มันได้ช่องได้เกิดขึ้น เราก็จะเป็นการรักษาจิตใจของเราด้วย เป็นการฝึกภาวนาไปแรกๆก่อน ดีกว่าเราไปตามกิเลสที่มันเกิดขึ้น พอได้ยินเสียง เพราะๆก็เกิดความ ชอบใจ เพลิดเพลินไปโอ้ยังมันเว้าม่วนเว้าเพราะเนาะ ยินดีไปนำมันบ่ญาติโยม มันเขาดาวสันหามเอ้ย กูคือสร้างมึงแห้งแท้เนาะมันบ่ญาติโยม <laughs> นี่แหละ หูเนาะ หูก็เหมือนจระเข้เด้ จระเข้ที่มักอยู่น้ำเย็นๆแม่นบ่ญาติโยม อยู่ในเหลือบอยู่ในน้ำเย็นๆหูคือกันเด้ คันได้ยินเสียงหวานๆเพราะๆนี่ได้มักโลดหูนี่ คันเขาว่าให้ แม่นบ่ หาตำตับตำไตตำปอดตำพุงเอ้ย เครียดแล้วแม่นบ่บัดนี้โยม นั่นแหละ มันเป็นจังซี่ อ่า ความยินดีความยินร้ายความชอบใจไม่ชอบใจก็เกิดขึ้น เป็นธรรมดาของ กิเลส นั่นบ่ญาติโยม เป็นธรรมดาของสภาวะธรรมมันเป็นจังซั่นสภาวะธรรม มีแต่สองอย่างนี่แหละเกิดขึ้นยินดียินร้ายหรือเฉยๆถ้าเฮา บ่มีสติรู้บ่เท่าทันกิเลสที่เกิดขึ้น เฮาก็สิปรุงแต่งไปนำเขาอย่างนั้นล่ะหมดมื้อหมดเว็นถ้าเฮามีกรรมฐานเฮารู้เท่าทันปุ๊บ สิ่งพวกนั้นก็ดับลง ดับลงเฮาเฮ็ดจั่งใดต่อ เฮาก็น้อมกลับเข้ามาที่ความรู้สึก หรือว่าอยู่กับอิริยาบถต่างๆก็ได้ พยายามมีสติอยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันขณะจิตปัจจุบันขณะธรรมที่มันเกิดขึ้น มีสติทุกอิริยาบถหรือว่าจะเข้า นั่งภาวนาก็ได้นั่งสมาธิ เข้ากรรมฐาน เบิ่งลมหายใจเข้า หายใจเข้า สั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น หายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวหายใจออก ยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวอยู่ในปัจจุบัน บ่ตามลมเข้าบ่ตามลมออกเบิ่งมีสติรู้อยู่ในปัจจุบัน จิตที่ไหลไปคิด เฮาก็ รู้ทันมากลับมาอยู่กับกรรมฐานฝึกไปเรื่อยๆจังซี่เอาไปเอามาความคิดที่มันเกิดขึ้นเฮาก็รู้เท่าทัน แม่นบ่ญาติโยม เฮาก็สิบ่ยินดียินร้ายได้ต่อไปแต่ว่าเฮาสิบ่ยึดมั่นคือเก่าแต่ก่อนเฮาเคยยึดมั่นในความคิดในการปรุงแต่ง พอความคิดเกิดขึ้นมานี่ เฮาก็รู้เท่าทันมีสติรู้เท่าทัน ความคิดที่เกิดขึ้น เฮาก็สิบ่ยึดมั่นถือมั่น เพราะว่าเฮามีกรรมฐานเฮาก็รู้ว่ามันเกิดแล้วมันดับมันเกิดแล้วมันหายไปมันเกิดแล้วมันบ่ได้อยู่นำเฮานาน การปรุงแต่งทั้งหลาย ถ้าเฮาปรุงแต่งไปก็เกิดบุญเกิดบาปเกิดการสร้างภพสร้างชาติขึ้นมาแล้วอันว่าญาติโยม พอมีการปรุงแต่งก็เกิดการสร้างภพสร้างชาติ ไปเกิดภพเล็กๆแล้วรอเวลานำเกิด ถึงเวลาที่เขาให้ผลก็สามารถนำเกิดได้ พอนำเกิดแล้วก็เกิดชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสเป็นทุกข์อีก หากเขาฝึกกรรมฐานไว้ตั้งแต่ ปัจจุบันนี่อนาคตข้างหน้าเขาไปเกิดในภพภูมิเขาก็มี ของเก่ามีบุญเก่าเขาก็สามารถดำเนินต่อได้ หากเขาไปเกิดในสุคติ วันนี้ พอสมควรมาญาติโยมเนาะ แสดงธรรมะก็พอสมควร บ่ได้บอกในหนังสือเลยเอาไปมา ก็ขอให้ ญาติโยมมีแต่ความสุขความเจริญเนาะคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการเด้อ สาธุสาธุญาติโยม ความรู้บ่หลายคือเพิ่น บ่ค่อยได้ศึกษาพระสูตร ก็เรียนรู้เรื่อง หลักอภิธรรมเรื่องหลักปฏิบัติก็บ่ทันได้เข้าใจหลายปานใดดอกกำลังสิศึกษาอยู่ ศึกษาไปเรื่อยๆมีธรรมะมันสิมาเว้าให้ญาติโยมฟังน่ะ เอาเล็กๆน้อยๆก็ได้เนาะญาติโยมเนาะวันละเล็กๆน้อยๆพอได้เสริมจิตเสริมใจของเราเนาะ
ดีแล้ว เขียนพวกโยมทุกวัน
ถึงแม้เราสิได้ยินได้ฟังมาแล้วบางเที่ยมันก็ลืมเด้อญาติโยม พอเรามาได้ฟังอีกมันก็รู้สึกว่าโอ้ สลดจิตใจเด่นบ่ธรรมะเขาในจิตใจเราก็รู้จัก ปล่อยวางได้รู้จักมันก็ซึมซับเข้าไปเรื่อยเด้ธรรมะบ่ บางเที่ยฟังมาแล้วก็ลืมไปพอมาฟังอีก แม่นบ่ญาติโยมนั่นล่ะบางเที่ยก็ได้เตือนสติเฮาอีกเด้แม่นบ่ บางเที่ยก็ลืมเพลิดเพลินไปแม่นบ่พอได้ยินได้ฟังใหม่ก็ อ่า <laughs> อ่ารับพรนะญาติโยมเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง สาธุ อนุโมทนากับญาติโยมทุกคนนะ